เลขสามสี่ห้าเป็นเลขเรียงสวยที่เสีย เสียยังไง คืออย่างนี้นะ คนน่ะ ที่ได้ครอบครองเลขสามสี่เนี่ย หลายๆคนเนี่ยเคยได้ยินอาจารย์พูดแล้วว่าสามสี่เป็นเลขที่อยู่ด้วยกันแล้ววาจาเนี่ยจะกระทบกระทั่งกันจะเผ็ดร้อนจะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่จนกระทั่งไปออกทางอะไรคำพูดคำจามันจึงกลายเป็นว่าคนที่เป็นเพื่อนพี่น้องคนรักเราอ่ะ เวลาใช้เลขสามสี่พอเราใช้ใช่ไหม เขาเข้าหน้าเราไม่ติด พอเราโกรธขึ้นมาเนี่ยโอ้โหคำพูดมันน่ากลัว นะสมมตินะ ใช้อยู่อยู่ในบ้านเลขที่ที่มีเลขสามสี่ห้าใช่ไหม มันเหมือนกับว่า คนในบ้านน่ะจะพูดหวานๆต่อกันเนี่ยไม่ได้เลย ตั้งใจดีนะโอ้โหรักกันอยากจะพูดหวานๆดีๆต่อกันสักพักหนึ่ง ปรากฏว่าทะเลาะกันอีกละ มีปากเสียงกันอีกละขัดใจกันอีกละพูดจาไม่เข้าหูกันอีกละนี่ไม่แน่นะถึงขั้นที่ว่าโอ้โห พูดจารุนแรงถึงขนาดที่จะฆ่ากันตายก็มี เลขสี่ห้าโดยหลักแล้วอะเฉพาะเลขสี่ห้านะถ้าอยู่โดดๆนะเป็นเลขที่โอภาปราศัยกันดี พูดคุยกันมีเหตุมีผลมีหลักมีการนะพูดดูแล้วมันรู้สึกว่ามันรับฟังกันได้แต่พอมีสามสี่ห้า มันจึงทำให้นะพวกเรา มันจึงทำให้การ เสียความรุนแรงความเผ็ดร้อนของคำพูดเนี่ยมันเจือไปกับการเจรจาทั้งหมดเลยมันจึงกลายเป็นคนที่ใช้เลขสามสี่ห้าเนี่ย เดี๋ยวก็พูดจาเผ็ดร้อนรุนแรงเดี๋ยวก็ฟังกันได้แต่เดี๋ยวก็โกรธกันอีกละมันจึงเหตุการณ์ไม่นิ่งไง ดังนั้นใครที่ครอบครองเลขสามสี่ห้านะ ไม่ว่าจะไปซื้อมาในราคาที่แพงแค่ไหนก็แล้วแต่จะเป็นทะเบียนบ้านอยู่มานานแล้วอ่ะทะเบียนรถเพิ่งซื้อมา เลขที่มันอยู่ในเบอร์โทรศัพท์เนี้ยมีสามสี่ห้าไปซื้อมาราคาแพงอ่ะ พอเราครอบครองเสร็จอ่ะ เราจะเริ่มสังเกตดูแล้วกันว่า อารมณ์มันไม่นิ่ง แล้วก็มีความรู้สึกว่า ทำไมบางครั้งเนี่ยเราก็คิดได้เราก็มีสติ ที่เราอ่ะจะค่อยๆพูดค่อยๆจา แต่เราแต่หลายครั้งสติหลุดแบบง่ายมากคือมันเหมือน จะว่าคล้ายๆคนเป็นไบโพล่าเนาะคือเดี๋ยวก็ พูดจาแบบดีจังเลยแต่ว่าสักพักหนึ่งพออารมณ์เปลี่ยนคำพูดก็เผ็ดร้อนรุนแรงใครอยู่ใกล้นี่แบบเหมือนไฟที่เผาผลาญหมดเลย แล้วพูดเร็วด้วยแล้วคิดเร็วด้วย แล้วพอ เหมือนกับพอพูดเสร็จทำร้ายจิตใจก็เสร็จแล้วโอ้โห ทำไงดีจะไปขอโทษก็ยังไงดี แล้วเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะขอพูดหน่อยเถอะ คนที่มีเลขสามสี่ห้าอยู่ใน ซิมโทรศัพท์อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ คือโทรศัพท์เนี่ยนะ ไม่ว่ายุคปัจจุบันใช่ไหมเราอาจจะโทรบ้างเราอาจจะพิมพ์บ้างเราอาจจะโพสต์บ้างอะไรก็แล้วแต่นะ การการสื่อสารด้วยด้วยช่องทางออนไลน์ที่มันผ่านการทำงานของเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันได้หลาย วิธีนะแต่ไม่ว่าจะวิธีไหนก็แล้วแต่ มันจะเต็มไปด้วยความเผ็ดร้อนรุนแรงเสมอ มันจะเต็มไปด้วย ความ เขาเรียกนะ ความขาดความยั้งคิดเสมอมันดูเหมือนจะดีในตอนแรกพวกเรา ดูเหมือนจะค่อยๆโอภาปราศัยในตอนแรกแต่สักพักนึงอารมณ์ขึ้น โอ้ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้โอ้ยเหมือนกับว่าจะเอาไงก็ ลุยกันเลยไม่ฟังเหตุผลกันละ <laughs> คือคือเริ่มต้นมาดีๆแต่ว่าจบไม่ค่อยสวยทุกครั้ง แล้วไงต่อ คนที่ ได้ครอบครองเลขนี้ไม่ว่าจะอยู่ใน ในบ้านใช่ไหม ไม่ว่าจะอยู่ในทะเบียนรถใช่ไหม หรือไม่ว่าจะอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมย่อมได้รับอิทธิพล นะอยากจะพูดดีๆก็พูดไม่ได้สักพักหนึ่งก็เสียเรื่องก็ทะเลาะเบาะแว้งกันอีกแล้วถ้าหากว่าไป ใช้เลขนี้ไปเพื่อการเจรจาการค้าตอนแรกทำท่าจะตกลง ข้อตกลงทางสัญญาตกลงจะซื้อขายจะทำธุรกิจจะเหมือนกับว่าได้ได้เป็นผลงานที่ดีขึ้นมาสักพักหนึ่ง ทะเลาะกันสักพักหนึ่งขัดแย้งกันสักพักหนึ่ง ปิดการขายจบข้อตกลงไม่ได้ มันก็เหมือนกับชีวิตต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่หลายๆคนชอบบอกว่าทำไมเราไปไม่สุดสักที ทำไมเราถึง ทำอะไรแล้วมันเหมือนจะสำเร็จแต่ไม่สำเร็จสักทีก็เพราะว่าเลขที่เรามีอ่ะ มันเรียงสวยก็จริงแต่อะไรแต่มันเป็นเลขที่เสีย ดังนั้นคนที่ ครอบครองเลขสามสี่ห้าอยู่ตอนนี้นะ ก็มี ทางเลือกอยู่สามประการสามประการ คือหนึ่ง ถ้าหากว่า เราฟังแล้วเออ รู้ไว้ใช่ว่าก็ไม่สนใจเลยก็เพิกเฉยก็ได้เราก็เป็นรอลุ้นนะว่า วันหนึ่งอ่ะ มันจะเกิดอะไรที่มันมีความรู้สึกว่ามันเกินจะแก้ไขมันจะเสียหายเยอะเพราะว่าเราเรารู้แล้วเราเพิกเฉยเราไม่แก้ไขใช่ไหม ข้อสองอ่ะ เราดูแล้วเรา ไม่อยากจะใช้แล้วเราอยากเปลี่ยนแล้วก็จำหน่ายจ่ายโอนออกไปถ้าเลขมันเรียงสวยมันขายได้ราคาขายเลยขายให้คนที่เขาไม่ได้ซีเรียสหรือว่าเขาเขาไม่รู้เลยไม่มีโอกาสได้รู้เหมือนพวกเราก็ได้ ส่วนใครที่อยากจะได้เลขใหม่ที่มันเหมาะสมกับกับดวงเรา เช่นทะเบียนรถ เช่นเบอร์โทรศัพท์เงี้ยให้มันดีที่สุดไปเลยก็บอกอาจารย์ก็เดี๋ยวอาจารย์จะหาเลขที่ดีที่สุดเฉพาะดวงเราเฉพาะตัวเราเฉพาะอาชีพของเราให้มันดีไปเลยจะเรียงสวยเรียงอะไรก็แล้วแต่ แล้วข้อสามนะใครบอกว่าเออรู้แล้วอาจารย์ แล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญ แต่มันอยากจะใช้ต่อมันมีความจำเป็นต้องใช้ต่อไอ้เลขเรียงสวยเลขเนี้ยเลขสามสี่ห้าเนี่ย ก็ได้ถ้าเป็นลักษณะนั้นให้ใช้ลักษณะของประคำแก้อาถรรพ์ เอาประคำแก้อาถรรพ์แบบนี้นะ ไปทำการแขวนหรือตั้งวางบูชาเอาไว้ในบ้านในร้านในรถ หรือถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมเราก็ไปวางพานบูชาเอาไว้ ก็จะทำให้ทำลายพลังของเลขอะ ที่มันเป็นเลขไม่ดี ให้มันหายไป ให้มันหมดไปเราก็จะรับเอาแต่เลขที่มันสวย เลขที่มีพลังในด้านดีของตัวเลขใช่ไหม แบบนี้เราก็สามารถที่จะใช้ต่อได้เพราะว่าให้เอาประคำเนี่ยทำลายอาถรรพ์ของเลขที่ไม่ดีออกไปแล้วดังนั้นมันก็เหมือนกับว่า เรามีความรู้ในวันนี้เนี่ย เราสามารถที่จะ เขาเรียกว่า save ตัวเอง save ตัวเองนี่อาจารย์ให้สองแบบนะแบบแรกคือ save เงินเอาไว้ อ้าวเพราะว่าการที่จะได้ครอบครองเลขสามสี่ห้าสมมติเป็นทะเบียนรถใช่ไหมไปประมูลมาเนี่ยอาจารย์คิดว่า ราคาสูงแน่นอนนะ จินตนาการไม่ออกขึ้นอยู่กับว่าราคาตกลงกันแต่ว่าไม่มีต่ำกว่าเป็นแสนเป็นล้านทำนองนี้ ซื้อมาแล้วเราก็ไม่อยากไปขายอยากใช้ชอบอะไรก็แล้วแต่ก็เอาลักษณะของของประคำเนี่ยไปแขวนไว้ในรถ ถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่มีเลขสามสี่ห้าก็สามารถที่จะใช้ได้โดยที่ใช้ประคำเนี้ยวางพานบูชาแต่ถ้าอยากเปลี่ยนอย่างที่อาจารย์บอก เราก็แจ้งแจ้งมาทางข้อความส่วนตัวนะเดี๋ยวเรากดข้อความส่วนตัวก็ได้ ก็คือจะ ดูว่าวันเกิดเราคือวันเกิดไหน เวลาที่เรารู้วันเกิดกันเนี่ยเราก็จะรู้วาสนาดวงชะตาใช่ไหมสองอาชีพที่เราอะประกอบเนี่ย มันทำให้เราใช้เลขต่างกันนะอย่างเบอร์โทรศัพท์เนี่ย ที่ เรียกว่าสวยๆดีๆเนี่ย มันไม่ได้ใช้แล้วก็เหมาะกับทุกคนนะ อาจารย์เปรียบเทียบอย่างนี้ได้ไหม เราเคยเดินไปที่ ร้านที่ขายเสื้อผ้าแล้วก็มีเสื้อผ้าอยู่ในหุ่นโชว์ที่มันสวยไหม คำถามคือ ถ้าเราคิดว่าเสื้อผ้านั้นสวยและเหมาะสมกับเราอะ แล้วเราลองเอามาใส่อะมันจะเหมาะสมกับเราทุกตัวจริงๆหรือเปล่าความความคำตอบคือไม่จริงคำตอบคือมันจะมีของที่ดีของที่สวยบางอย่างที่มันเหมาะกับบางคน ของเราอ่ะก็มีแต่อาจจะไม่ใช่ของที่เขามีขายอยู่ทั่วไปอาจารย์จะเป็นคนที่เลือกเลขนั้นน่ะให้เข้ากับดวงชะตาเราไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ ส่วนใครที่อยากจะติดต่อเพื่อบูชาประคำนั้นน่ะไปใช้แก้อาถรรพ์เลขบ้านเลขร้านเลขรถเลขเบอร์โทรศัพท์โดยที่ไม่อยากจะเปลี่ยนก็สามารถบูชาประคำได้เช่นเดียวกันอาจารย์ก็ปลุกเสกแล้วก็สร้างเอาไว้สำหรับคนที่ต้องการที่จะใช้เลขมงคลต้องการที่จะต้องการใช้เลขที่มันจำเป็นจะต้องใช้อ่ะแล้วก็แก้อาถรรพ์ที่มันไม่ดีให้มันออกไปจากชีวิตก็หวังว่าวันที่พวกเรา ได้รู้สิ่งนี้ เราจะตัดสินใจถูก เราจะแก้ไขได้เราจะเลี่ยงเราจะระวังได้แล้วเราก็จะสามารถที่จะมีอ่าเขาเรียกนะมีความปลอดภัยปลอดภัยคือปลอดภัยทั้งทั้งเงินทองที่เราไปซื้อมาใช้ให้มันคุ้มแล้วก็ปลอดภัยกับชีวิตและทรัพย์สินปลอดภัยกับความรักความสัมพันธ์นะอาจารย์จะคอยดูแลทุกคนปรึกษาส่วนตัวก็กดไปที่ข้อความส่วนตัวได้แล้วเราก็จะได้พบกัน